มัน ตอนนี้ก็ บ่ายสองโมงแล้วนะ นอนหากระตื่น สีออกไปหาลัดแรกมาเลย ว่าจะไปใส่หม่องอยู่ไกลเลยมันนี้ยางไป ถึงของกับป้านี่ ใส่หม่องแล้วหากาดเลาะมาเลยว่ะ กินกาแฟแล้วก็นะจังไป หาเลาะใส่หม่องแล้วก็หาเลาะการปลาเลยแมลง บางได้นี่กันในพานกองมานี่เพิ่นว่ามาเพิ่นไล่หมูอยู่ แต่เขาไปแท้นี่บ่เห็นห้อยมันเขากินหมากบกเลยได้ สุดท้ายมันน่าจะอยู่ตามห้วย กาแฟแล้วนะ มอง จะไปใส่ เห็นวังได้ปลาลายกับใส่ หัวโคมไปพอ เด็กกูแหละมันนี้ได้กลับมาบอนนะ มันก็กระหอกเรือตัวหนึ่งกับเครื่องหนึ่งฝากไว้นี่ ไปหาเราดงตอนแรกแล้วนะ หาการเลาะมาเลย คือสีเด็กกูแหละหอดบอลมานี่ โอ้ สีครึมๆล่มๆมานี่ ลมอุกๆมา สำคัญตอนนี้ก็ สองโมงกว่าแล้วได้ เกือบสามโมงแล้ว เสียงฟ้าดัง โอ้สีครึมๆเลยนี่ คิดว่ามื้อแรกนี่สิหนาวกว่าเมื่อคืนนี้อีก เมื่อคืนนี่ก็จนนอนบ่ได้ลุกมานั่งพิงไฟเมื่อคืนนี่ ดูมืดครึมทั่วหมด ครึมลมนี่แหละ น้ำแถวนี้เริ่มแห้งแล้ว ปกติแล้วยามนี้มีโกกระบกอยู่นี่นะ หมูมันเคยมากิน ยามหนาวๆแบบนี้แหละ มันเคยออกดาน ไปห้วยใหญ่พู้นนะ ไปหาใส่หม้อง ช่วงนี้ปลาเป็นลง ห้วยใหญ่หมดเลย อยู่น้ำวัง เดี๋ยวมาหอดห้วย โอ้ ปลาวูวะวูวะอยู่ โอ้ ลอยเบิ่นๆไปเลย ไปเลาะใส่หม้องกันนะ ว่างเทิงนี่แหละเอาใส่แหละเคยได้ปลาลาย นี่มาใส่ว่างนี่ โอ้ปลาซิวนะเป็นหมู่เลย ว่างนี่นะเคยใส่แล้วถือลายนะ ของมานำ ใส่ แล้วหาการพร้อม น้ำก็เย็นเย็น แล้วก็ใส่หม้องแล้วนะ ใส่ไปพอตัดไปขึ้นพู อยู่พุ่นนะถือแหละใส่แล้วก็ถือเลย แต่ว่ายังบ่ได้ปิดเอาปลา คำๆจักหน่อยจัง ลงยาม จังหน่อยสิไปหาเลาะดงแถวนี้นะลองเบิ่งนะเพราะว่าบ่ได้มาแต่ดนแล้วแถวนี้ มาหอดกลางมองแล้วก็รู้สึกว่าหิวข้าวแต่ว่าลืมเอาข้าวมามื้อนี้ เอาปลาไว้แต่บอนพุ่นนะ จักหน่อยจัง ปิดเอาปลาในหม้องนะมาจีกิน เอามาแต่เกลือ ว่าจะเอาข้าวมากินทีแหละแต่ลืม ดังไฟไว้ก่อน นะ ไฟหมดบนนี้นะ หิวข้าวแล้วบัดนี้มาหอดรถ บัดหิวจึงได้รู้จักว่าลืมเอาข้าวมา ไฟพิงก่อน ทำให้เราการได้เรายามมอง จักหน่อยไปปิดเอาปลาอยู่มองกันนะ มาจีกิน ยามมองก็ถือปรากฏเลย ถือจะหัวที่แท้ จีปลากินก่อน หิวข้าวเลย เอาแต่เกลือมา ลืมยังบ่ลืมลืมข้าวเลยมันว่า แนวหิว อุ้ย กินห้องท้อง กดตัวหนึ่ง มันขนาดเลย สุกละ มัน อืม หิวข้าวแต่บ่ได้เอาข้าวมา แถวนี้บ่เห็นห้อยหมู ไปเลาะเบิ่ง มันได้นี่ เห็นแต่ห้อยเก่ามัน คันเขาจะปั่นนี่แซ่บเลยเนี่ย อิ่มเลยตัวเดียวนี่ก็ ทอทอปลานี่แต่บ่อยากอิ่มนะ แต่ใครแน่ก็ใครกว่าบ่มีแนวกิน นะ บ่อิ่มซ้ำ แต่ยังใครกว่าบ่มีแนวห้องท้อง ลืมผักลืมแหน่ลืมข้าว ค่ำแล้วตอนนี้ หาเลาะกันเบิ่งแถวนี้กันนะ ค่ำแล้วตอนนี้ ปลาวังนี่ก็ลายคันแม่นใส่หม้องนี่คักเลยนี่ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว หาการเลาะเมื่อกันนะ เมื่อไปกลับมานี่ก็พอทีมงานในพันกองเพิ่น ได้ยังจาน
บ่ได้เพิ่นมาไล่หมูก็บ่ได้
เออ
เมียนอยู่นี่หมากะ
ยังบ่มาอยู่
ว่าจะ เออจะว่าจะไปหาหมาแล้ว
โอ้ยไปอยู่น้ำเขาแล้วบ่จัก
นั่นนี่ มัวไปหาแล้วแถว ทางพุงน้อยก็ไม่เห็น
ได้ทำนี้แหละปลาก็ไปการ แล้วก็มองก็ยามยามแล้วมาเลย
ได้ได้
ใส่มองแล้วก็ยามแล้วก็มาเลย
ปลาหัวหน้าดอนเชื่อเยอะ
พึ่งไฟที่
ตรงยางนะ
มองนี่ถือดีเนาะ
อืม
มองเวียดตินี่
เออมองสามสันนั่นดิ
เออมองเวียดสามสั้น
ถือมัดปลาหน่อยปลาใหญ่
เออ
บ่เลือกปลาได้มองอันนั้นเลย
เออ
อืม
มันถือได้
อืม
อยากเมื่อเมื่อมาในประจาน
ปลาน้อยก็ถือ เออมือมันนี่เลย
อันนี้ก็ว่าอยากเมื่อหา เมื่อบอลเมื่ออันนั้นก็ เมื่อมื้อนี้เลยวะ เฮ้ยเมื่อยไป
เชื่อตูนนะเฮ้ย
ไม้ดิ แล้วหนังไว้ไง
มานี่ก็
เอาเอาดู
สิได้ กลับแล้วบัดนี้พอดีกายมานี่พอทีมงานในพันกองเพิ่น <laughs> บ่ได้ยังกินอยู่ในจาน
ได้เบอร์ <laughs> มาตูนหัวหน้าดอน
<laughs> เอาจีปลาอะไรกิน
<laughs> ปลาหัวหน้าดอนนี่
ขอบมกขอบใจเด้อป่าเด้อ
เห็นยังกินมาทำปิ้ง
ปิ้งสบายดีสบายดี บ่ได้ตูดหาดอนดนแล้วมาตูดก็มื้อนี้
<laughs> เอาหลดแล้ว
ปิ้งกินบัดนี้
ไปอันนี้ก็เมื่อบอลก็วันนี้ เราก็ได้กลับมาบอลแล้วนะ อืม เมื่อยไปมื่อนี้ มาไฟก็หมดละ ดังไฟก็ลุกเลยนะ มาได้เด็กก็พอทีมงานได้พันกองเพิ่นอยู่ด้านนะ บ่ได้อันกินเพิ่นกะ แบ่งปลาให้เพิ่นปีกกิน ส่วนเฮาสิปีกงูนี่นะกิน พอดี พองูตัวหนึ่ง ไม่ไข่ตัวใหญ่ก็เลย เอาแล้วก็หลอกหนังมาเลย เอาไฟเป็นทานก่อน ปีกงูก่อน ปิ้งงูครับโอ้มันขนาดเลย ทันสุกอยู่ ตำมะฮุง คือเก่ามื้อนี้
โอ้ยไปตูนหัวหน้าก่อน
อ่า ทาง บ่พัดกับมาแต่ทางได้พัด
ฮะ
มาแต่ทางใด
หาการเมื่อไปล่ะมาหาจอบหัวหน้าเลย
<laughs> จอบกับบ่ได้ยังนี่นะตำมะฮุงนี่แหละนำกันนี่
อืม
อืม
ไปตูนนะ
อืม แซ่บเลยเป็นน้ำหิวข้าวบ่วะ <laughs> ไข่ได้งูนี่ จนมันกระซุก มันคักเลย จักหัวจักนั่นเถอะเอาหมดสามโตเห็นสามโตผมได้เนี่ย
เป็นอยู่คนเลย
หวยอันนะพูหวยใหญ่พู
สารนะ
อันนี้อยู่หันนะข้าวสาร สุกแล้วปีงูกะ มาไหม
ตอนนี้คือบีบ้านเลยยันยันตอน รับตื่นมาผมเหมือนเป็นคน
ปีงูสุกแล้วมันนี้ไข่ขากะลีเนี่ยนะ ไอ้พัด
อ๋อ
เด็กอันตำหุงกันยังอยู่นะ
โอ้ย
เผ็ดแห้งอะไร อ่า ไข่นะ
อืม
แสบแสบปีงูไข่
ไข่ไงอืม
ให้มันไข่ดอกจากเอานี่กะ
อืม
พอช่องโต๊ะไม่ไข่ห่างเอาตัวหนึ่ง กินข้าวกินน้ำแล้วก็
เงินขึ้นฟ้า
ดังไฟขึ้นบัดนี้ พักผ่อน นอนนี่วะพัด
โอ้ตรงนี้ล่ะ
<laughs> ย่างมาไกลโหดวะ
ที่กันกล้องไปเห็นเลย
มื้อเช้าก็แล้วจังไปต่อเนาะ
เออ
หักขดนอนเท่านั้นแหละ
ดึกล่ะแม่นพอดอก
เอาอันนั้นดิเอากระสอบมาดิ
เจอ มาดีเนี่ยเลยพอดกูจะพา อะไรนะ
ได้หนาวบ่พัด
ฮะ
หนาวบ่
อยู่ มีกะว่าก็ไผ่อะไร
<laughs> นอนบ่มีผมนี่เพิ่นว่านอนอยู่นี่เอากระสอบนี่แหละปู
ใครเชื่อค่อยลายซ้ำ
<laughs> นี่ก็ตีหาอะไรได้นี่เนาะ สิได้พากัน จักหน่อยก็สิเมื่อแล้วเฮาก็ว่าจักเมื่อแต่คืนนี่ก็หนาวๆคือว่าก็เลยยา มามื้อเช้านี่จักหน่อยครับเมื่อแล้ว เมื่อทีมงานนายพันกองเมื่อแล้วว่าคือบ่ได้ยินเสียงรถเลยเนาะ
จักจะมอยอยู่นะ ยังบินเมื่อแล้วมันหนาว
<laughs> กินข้าวแล้วก็เปลี่ยนใจแล้วเมื่อวานนี่มา เมื่อคืนนี่มาเห็นบ่มีแนวกินมาเป็นยังจานนางเจ้าอยู่ เจ้าไหลหมูบ่ได้แล้ววะ <laughs> ถามสิบ่มีแนวกินเอาปลาแล้วให้สุเพิ่นกินเมื่อคืนนี้ แจ้งแล้วนะ ให้มันแจ้งหูแจ้งตาเฮาก็สิกลับ นะตอนนี้ก็แจ้งแล้วนะเฮาก็สิได้เมื่อแล้วบัดนี้ พอดีไปการปลาเมื่อเมื่อคืนนี่ก็แต่ก็มองก็ยามมาเลย ขวามาก็เดึกแล้วเมื่อคืนนี้ แล้วก็สิได้กลับแล้ว หาเครื่องแล้ว ทีมในผ่านกล้องก็คือได้ยินเสียงรถเมื่อละ ทีมในผ่านกล้องก็หากเมื่อวังได้นี่ดังไฟลุกอยู่ เมื่อคืนมาพอเขาอยู่นี่นะ